สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอส์แลนด์รามอินทรานะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวชมงานสัตว์เลี้ยงกันนะครับ ซึ่งเขาจัดกันอยู่ที่นี่นะครับ ตรงบริเวณชั้นหนึ่งนะครับ งานนี้เขามีกันถึงตั้งแต่วันที่ เจ็ดถึงสิบหก มิถุนายนนี้นะครับ ตรงนั้นเขาจะมีแบบว่าโชว์สัตว์เลี้ยงอยู่ข้างในด้วยนะ แล้วก็มีจำหน่ายสินค้าอยู่ตรงนี้ด้วย เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศข้างล่างกันนะครับ ตรงจุดนี้ก็เป็นจุดที่เขาโชว์สัตว์แปลกๆให้เราดูนะครับ พวกสัตว์เลี้ยงนะครับ ซึ่งเขาก็จะเป็นแบบว่าเปิดเวลานะครับ เป็นเวลาเป็นรอบๆนะครับ ก็คือ สิบโมงครึ่งถึงสองทุ่มนะครับ มีเวลาเปิดปิด ซึ่งตอนนี้เขาก็ปิดอยู่เพื่อจำกัดคนไม่ให้เยอะเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูรอบๆก่อน ตรงนี้เห็นแล้วมีแกะวิ่งกันใหญ่เลย <laughs> ดูแกะก่อน
วิ่งไล่จับกันลูก วิ่งไล่จับกันแล้วไม่เห็นปะ
ส่วนกรงต่อไปก็จะเป็นนกยูงนะครับ นกยูงสวยๆ อุ้ยหางยาวปื๊ดเลย ส่วนกรงถัดมานี่ อย่างกับนกกระจอกเทศเลยอะมีเป็นหงอนด้วยอะสวยมากเลย ไม่รู้นกอะไร เพราะตอนนี้ยังไม่ได้เวลาที่เข้าไปนะครับ เขากำลังปิดประตูอยู่ เพราะว่าเขาเปิดให้เข้าเป็นรอบๆครับ เพราะว่าข้างในนี่ค่อนข้างเยอะทีเดียว ตอนนี้ก็ได้เวลานะครับ เขาก็เปิดให้เข้าไปชมข้างในได้แล้ว เพราะปริมาณคนข้างในก็เริ่มเบาบางแล้ว เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมตรงโซนพวกสัตว์แปลกๆข้างในนะครับ ข้างๆจะเห็นกวาง ตอนนี้เราก็เปิดเข้ามาข้างในได้นะครับ คนค่อนข้างเยอะทีเดียว เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูบรรยากาศของตรงนี้ก่อน เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมนะครับ เข้ามาปุ๊บเราเจอหมูน้อยก่อนเลยหมูน้อย มีการป้อนนมด้วย กรงนี้เขาเรียกว่ากวางลูซานะครับ กำลังนอนเล่นกันอยู่เลย ข้างๆนี่น่าจะเป็นกวางดาวหรือเปล่า เหมือนน้องไม่ค่อยสนใจผู้คนเลยหันหลังให้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมตรงจุดอื่นกันต่อนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่านาคหญ้านะครับ ก็เหมือนตัวนาคนะครับ แต่ว่าตัวจะใหญ่มากๆเลย แล้วก็ขนยาวด้วย ตัวใหญ่นะครับ
มันอยากอ๋อตกไปปล่อยเขาหน่อยดิ
ส่วนตรงนี้ก็เป็นเมียแคทนะครับกำลังวิ่งเล่นกันอยู่ มาแล้ว meerkat
ไม่มีอาหารให้กินเลย
น่ารัก
เอา อันนี้มาแล้ว
อันนี้ก็จะเป็น meerkat นะครับอยู่สองตัววิ่งเล่นวิ่งไปวิ่งมาอยู่ตัวหนึ่ง
ไปแล้ว
คนค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าผมมาวันนี้ก็ ช่วงเย็นๆคนเยอะทีเดียว คือเขาก็จะทำเป็นกรงเยอะๆนะเป็นกรงแล้วก็ให้เราชมสัตว์ไปทีละส่วนนะครับเดี๋ยว <laughs> ต้องเดินหลบผู้คนไปด้วย เดี๋ยวไปดูกรงตรงนี้ก่อนเอากรงนี้เป็นหางนกยูงเป็นนกยูงที่เราดูเมื่อกี้มาครับตอนที่ก่อนจะเข้ามาในงานเดี๋ยวไปดูตรงอื่นต่อ ส่วนกรงนี้เขาเรียกว่ามาล่านะครับเป็นสัตว์ฟันแทะ ในตระกูลของกระต่ายหน้าตาก็ละไม้คล้ายกระต่ายนะครับ แต่ว่าตัวจะใหญ่กว่าหูกลางๆด้วย หน้าตาเหมือนลูกผสมนะครับจะกวางก็ไม่กวางจะกระต่ายก็ไม่กระต่ายนะครับตัวนี้ น่ารักทีเดียว ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นประเภทสัตว์เลื้อยคลานแปลกๆนะครับที่ว่าเขาจะจับมาใส่ในตู้กระจกให้เราชมนะครับเดี๋ยวมาดูก่อนว่าตัวนี้ตัวอะไรเอ่ยสีสันสวยงาม
ตุ๊กแกเสือดาวเล็บเผือกเล็บขอบ กิ้งก่าทะเลทราย เบียร์ดาก็ ใหญ่มากเลยอ่ะ
อันนี้เขาเรียกกิ้งก่าทะเลทรายเบียร์ดาก้อนนะครับ
อย่า แม่บอกว่าอย่านะ
จากจุดตรงบริเวณที่โชว์เกี่ยวกับพวกสัตว์แปลกๆนะครับฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกร้านค้าที่มาจำหน่ายในงานสัตว์เลี้ยงนี้นะครับ ก็จะมีจำหน่ายสินค้ากันเยอะแยะทีเดียว อันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าของน้องหมาน้องแมวนะครับ มีเป็นชุดกระโปรง มีเป็นเสื้อยืดต่างๆนะครับ
แมวก็ได้ก็ถ่ายก็ได้ ถ่ายรูปไม่ได้นะพี่
ก็จะมีร้านค้าต่างๆภายในงานเยอะแยะนะครับ มีทั้งที่นอนด้วย และทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศภายในงานสัตว์เลี้ยงที่แฟชั่นไอส์แลนด์นะครับ ซึ่งจัดกันตั้งแต่วันที่ เจ็ดถึงสิบหก มิถุนายนนี้นะครับ เพื่อนๆท่านใดที่อยู่ใกล้ๆแถวนี้ก็สามารถมาเที่ยวได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ